สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
เหมือนกับพวกเรา ถ้าเราอยากมีอนาคตที่ก้าวหน้า
เรา
ต้องฝึกตั้งรับผลของสิ่งที่ทำมาในอดีตให้เป็น
สุขสำราญ ชมสวนงาม
ถามว่าจะทำยังไงในปัจจุบันให้ก้อนเกลือนี้ไม่เค็ม ลองช่วยคิดหน่อยสิ หืม เอาเกลือละลายน้ำ น้ำเอามาจากไหนล่ะ นักวิทยาศาสตร์ เกลือละลายน้ำ ถ้าน้ำน้อยเกลือก็ยังเค็มมาก ถ้าน้ำมากเกลือก็จะเค็มน้อย อ่านักวิทยาศาสตร์ช่วยคิดต่อสิ ว่าจะเอาน้ำมาจากไหนล่ะ จริงๆให้ช่วยคิดหน่อย น้ำดีต้องมีอยู่ในปัจจุบันขณะ เราไม่รู้หรอกว่าก้อนเกลือมันจะตกมาถึงเราเมื่อไหร่จำไว้นะ เราเนี่ยหนีกฎแห่งกรรมไม่ได้ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามศาสนาไหนก็ตาม ธรรมชาตินี่มีอยู่ และธรรมชาติที่มีอยู่เนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าเข้าไปเห็นและดึงมาสอนเราในฐานะของชาวพุทธว่าถ้าเกลือมันส่งผลคือความเค็ม หน้าที่ที่จะละลายเกลือคือปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะต้องมีจิตที่บริสุทธิ์ถือเป็นน้ำดี ถ้าอดีตเคยขโมยคนไว้ถ้าอดีตเคยไปเอาของรักของชอบใจคนอื่นมาเป็นของเราถ้าอดีตเคยด่าพ่อแม่ไว้ถ้าอดีตเคยสัมสอนไว้ถ้าอดีตเคยฆ่าอะไรไว้อะไรก็ตามที่ถือว่า ทำเหตุไว้ ผลต้อง มีถึงเรา ถ้าเรายังไม่เคยฝึกที่จะมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะ เราจะไม่มีน้ำละลายเกลือจำไว้นะ เราจะพูดว่าเกลืออย่ามีแก่ฉันไม่ได้ถ้าเธอทำเกลือเกลือต้องเค็มแต่เราสามารถที่จะทำให้เกลือมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราได้น้อยที่สุดก็ต่อเมื่อเราต้องบริสุทธิ์ที่สุดใน ปัจจุบันขณะ ถ้าเกลือตกมาแล้วปัจจุบันขณะเป็นน้ำบ่อกว้างเกลือที่เคยมีปริมาณเท่านี้แล้วเราก็ไม่เพิ่มผลึกเกลือคือไม่ทำชั่วซ้อนไปอีกถ้ามีน้ำเท่านี้ อย่างน้อยเกลือก็ละลายเท่านี้แต่ถ้ามีน้ำเท่านี้อย่างน้อยเกลือก็จืดลงเท่าน้ำมากขึ้นถ้ามันมีเท่าศาลานี้เกลือเท่านี้ก็แทบจะ ไม่มีรสเลยและถ้าเผื่อเกลือมันมากขอโทษถ้าน้ำมันมากขนาดที่เท่ากับเสถียรธรรมสถานนี้เกลือเท่านี้ มีผลไหม เพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดจะไม่มานั่งพูดว่าถ้ารู้อย่างนี้ฉันไม่ทำเกลือ คนที่ฉลาดจะต้องบอกว่าฉันต้องมีน้ำดีให้มากในปัจจุบันเพื่อให้รสชาติของเกลือ จืดให้ได้ วันนี้แม่พูดเรื่องนี้กับคนในคุก ทุกคนตาก็ใสขึ้นอย่างน้อยรู้ว่าไอ้ที่ตัวเองเคยทำไว้เนี่ย มันมีทางแก้ไขนะ คือการทำให้ตัวเองเป็นน้ำบ่อกว้างให้มากในปัจจุบันขณะ ทำให้จิตประภัสสรอย่าให้มีจิตที่ขลุกขลิกจนกระทั่งก้อนเกลือเนี่ยมันโตเท่ากับขันใบนี้ วันนี้แม่ให้พวกเธอกลับไปนอน โดยฝึกนอนอย่างคนที่มีน้ำดีให้มาก อ่านสองสามแผ่นเมื่อกี้นี้รู้ว่าพวกเราทุกคน ก็มีความวิตกกังวลกับผลึกเกลือที่เคยทำไว้ทั้งนั้นแหละ แต่ให้มั่นใจเหอะ ถ้าเราสามารถ เป็นบุคคลที่ไม่ทำให้ก้อนเกลือโตขึ้นอีก แล้วพยายามควบคุม ไอ้ก้อนเกลือที่มันมีนั้นนะให้เท่าเดิม แต่เอาความพยายามมาทำน้ำให้กว้างขึ้นในปัจจุบันไอ้ก้อนเกลือที่ไม่โตขึ้นก็จะจืดได้ใน ปัจจุบันที่ เรามีน้ำที่มากที่สุด เป็นน้ำบ่อกว้าง วันนี้เป็นวันที่สองของการ เข้านอน ขอให้นอนให้หลับ มีความสุขที่นอนอยู่ที่นี่ แล้วใจก็รู้ตื่นและเบิกบานที่นี่ ขอพระบารมีแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระบารมีแห่งพระธรรม และพระบารมี แห่งพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย จงคุ้มครองดวงจิตของเราท่านทั้งหลาย ให้รู้ตื่นและเบิกบานอยู่เนืองนิด ขอให้เธอรู้เท่าทันในปัจจุบันขณะ ตื่นจาก สิ่งที่เรียกว่าความมัวเมาประมาทขาดสติ หรือเรียกว่าอวิชชา เมื่อเธอรู้เธอตื่น เธอจะเบิกบานเพราะความทุกข์ตามมาไม่ถึง สัพพีติโยวิวัชชันตุความจังไรทั้งปวงจงบำลาไป ด้วยประการฉนี้ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ลมหายใจ แห่งสติ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ระฆังแห่งสติ เตือนให้เด็กๆพลิกตัวขึ้น เสียงระฆังเตือนให้เรากลับสู่ลมหายใจแห่งสติ สองสามครั้ง กลับสู่ปัจจุบันขณะ บิดตัวเองอย่างมีสติ หรือใช้คำว่าบิดขี้เกียจอย่างมีสติก็ได้ สะกิดเพื่อนที่ยังไม่ตื่นให้ลุกขึ้น จากนั้น ให้เราดึงกระดูกสันหลังในท่าที่เรา ได้ฝึกมาอย่างดีแล้ว สักสองสามนาที หันหน้าไปทางต้นโพ ให้เด็กๆเอาต้นโพเป็น center เลย ทุกคนหันหน้าไปที่ต้นโพ ดึงกระดูกสันหลัง หมายความว่า เราออกกำลังกายอย่างมีสติ ในสามนาทีนี้ช่วยตัวเอง ในท่าที่ฝึกมาอย่างดีแล้วลองช่วยตัวเองให้ดีสิ ที่จะทำให้เราตื่นจริงๆ เอามือมาประสานกันไว้ข้างหน้า หายใจเข้าดึงมือของเราให้สูงเหนือศีรษะก็ได้ ผ่อนลมหายใจออกวางเบาๆ ทำอย่างนี้สักสามครั้งสิ เอามือมาประสานกัน หายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออก หนูลองกำหนดตัวเองสิ ว่าพึ่งตัวเองได้แล้วทำยังไง สังเกตพวกเรายังยังพึ่งตัวเองกันไม่เป็นนะ แม่ชีพิสมัยสอนออกกำลังกายไว้กี่กี่ท่าล่ะลูก ลองคุกเข่าขึ้นสิ คุกเข่า เอามือไขว้หลัง หายใจเข้า ยืดอกขึ้น ยืดตัวขึ้น ผ่อนลมหายใจออก ก้มศีรษะลง จรดพื้น แล้วดันมือขึ้น ลุกขึ้นพร้อมกับลมหายใจเข้า แล้วผ่อนลมหายใจออกสบายๆ เอาก้นติดพื้น ก้นน่ะติดพื้น แล้วก็เอาเท้าใช่ ลองดู หายใจเข้ายืดตัวขึ้น ยืดอกขึ้น ดึงลมหายใจให้เต็มที่ ผ่อนลมหายใจออก เอามือวางลง สบายๆ ทำเองอีกสามครั้งสิ กับลมหายใจของตัวเองช่วยตัวเองให้ตื่นสิลูก รู้จังหวะดีของเรานะ กายเคลื่อนไหวตามลมหายใจนิ่งๆ แต่ภาวะตื่นเกิดขึ้นนะ อ่าต่อไปลองเปลี่ยนอิริยาบถเป็นท่ายืน ยืนขึ้นก่อน ยกมือที่อยู่แนบลำตัวไปประสานกันข้างบนพร้อมกับเขย่งเท้าขึ้นใช่ไหมอ่าลองสิหายใจเข้า หนูได้ท่าไหนหนูเอาท่านั้นลูกท่ายืนผ่อนลมหายใจออก แต่ขอให้มีลมหายใจเป็นเพื่อน ทรงตัวไว้ อย่างมั่นคงก่อน แล้วเริ่มเคลื่อนอย่างนี้อีกสามครั้งสิ ถ้าเราอยู่คนเดียวไม่มีคนบอกเราจะกำหนดตัวเองได้ยังไง ลองพยายามนะเด็กๆลูก ชีวิตต้องได้รับการพัฒนาจากบุคคลที่ได้ขอยืมชีวิตนะคะ สบายๆแต่พึ่งตัวเองให้ได้ลูก หาความมั่นคงของชีวิตให้เจอ แม้แต่การออกกำลังกาย ก็ยังต้องให้เกิดความมั่นใจในตนนะลูก ถ้าเราไม่เริ่มต้นดีเราจะโคลนเครงและเราไม่ได้อะไร นี่คือการออกกำลังกายมีท่ายืนท่าไหนอีกที่ทำได้เองลองทำสิคะ เพื่อนหลายคนนำได้ดีแล้วเอามือไปพนมมือ อยู่บนศีรษะแล้วไง ย่อตัวลงอืมเนี่ยการทรงตัวอันเนี้ยสำคัญ มันดูว่าใครมั่นคง มันดูเหมือนง่ายนะ แต่ความมั่นคงมันอยู่ที่ความ จดจ่อนะลองทำดู อีกสามครั้งสิ ทำให้ตื่นให้ได้และให้ร่างกายแข็งแรง แม่ชีพิสมัยไม่ตามเธอไปที่บ้านนะ เธอต้องทำเองเวลาอยู่ที่บ้านนะลูก แล้วต้องฝืนตัวเองให้ได้ด้วย เหลาะแหละก็ไม่ได้ด้วย ถ้าเราเหลาะแหละ เราก็ไม่มั่นคงหนูก็รู้อยู่อีกทีสิลูกตั้งใจให้ดี กำหนดตัวเองให้ได้ ในความถูกต้องตั้งแต่ใจ ไปจนถึงท่าของเรา อ่า เอาล่ะดีมากคราวนี้เอามือข้างหนึ่งโน้มไปอีกข้างหนึ่งสิเมื่อกี้มีเพื่อนคนหนึ่งทำได้ละเริ่มต้นหายใจเข้าเอียงมือข้างหนึ่ง เอาข้างซ้าย ข้างซ้ายยกขึ้นหายใจเข้าผ่อนลมหายใจออกเอียงไปดีมาก คราวนี้สาวๆจะมีเอว ผ่อนลมหายใจแล้วโค้งตัวกลับมา หายใจเข้ายกมืออีกข้างหนึ่ง ผ่อนลมหายใจออกเอียงตัวเอาลมออกจากท้องให้หมดเลย หมดแล้วก็ลุกขึ้นพร้อมกับลมหายใจเข้า สบายๆจดจ่อให้ดีนะลูก หายใจเข้ายกมืออีกข้างหนึ่ง เต็มปอดแล้วผ่อนลมหายใจออกเอียงตัวไป ดีมากค่ะ วางมือลงเบาๆดีมาก ทำอีกสามครั้งสิอ่ะช่วยตัวเอง ตามลมหายใจของตัวเอง ต้องรู้จักจังหวะเข้าออกที่จะเอาลมออกจากท้องของเราจริงๆนะ ดีมาก ไม่รีบร้อนทุกอย่างแจ่มใส มีลมหายใจเป็นเครื่องมือ เราจะเคลื่อนอยู่ อย่างคนที่มีกายเคลื่อนไหว ใจตั้งมั่น ดีมากเด็กๆลองเอามือไปไว้ข้างหลังสิลูก ประสานกันข้างหลัง แยกเท้าออกให้มั่นคงนะ หายใจเข้ายืดอกขึ้นยืดตัวขึ้นผ่อนลมหายใจออกลองก้มศีรษะลงสิ ก้มศีรษะลง ดัดมือขึ้นเหมือนท่านั่งเมื่อกี้แต่คราวนี้เราเอาท่ายืนค่ะ ลมหายใจหมดหยุดไว้หน่อยแล้วลุกขึ้นพร้อมกับลมหายใจเข้า ดีค่ะ คราวนี้ทำอย่างนี้ยืดอกขึ้นก่อนเมื่อหายใจเข้าผ่อนลมหายใจออกตอนก้มตัวลง ไล่ลมออกจากท้องให้หมด พอลมหายใจหมดแล้วถึงลุกขึ้นพร้อมกับลมหายใจเข้า แล้วผ่อนลมหายใจออกสบายๆปล่อยตัวสบายๆยืดอกขึ้นพร้อมกับลมหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกทำอีกสักครั้งสิลูกให้เลือดตกหัวเลยจะได้สด ให้เราแน่ใจเลยว่าเราจะสดนะ อืม ดีมาก สะบัดมือสิคะ สะบัดมือสบายๆ หายใจเข้าสะบัดมือ ให้แรงๆเลย แรงๆเลยทำต้องทำให้ตื่นให้ได้ เพราะบทธรรมวันนี้น่าสนใจมาก เด็กๆต้องเอาไปเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิตของเราให้แจ่มใสทุกเช้าเลยลูก สะบัดมือแล้วหายใจเข้ายกมือขึ้นสูงๆเลยค่ะ อ่า ผ่อนลมหายใจออกเอามือลง หายใจเข้าเอามือขึ้นสูงๆ ดีมากให้ตื่นให้ได้ ผ่อนลมหายใจออกเอามือลง ทำอีกครั้งสิคะ เตือนตัวเองให้ตื่นให้ได้เลยลูก ดีมาก คราวนี้ค่อยๆนั่งลง จัดท่านั่ง หันหน้าไปทางต้นโพเลย ใช้ต้นโพเนี่ยแหละเป็น center เพราะที่เธอนั่งมันลาดเอียง กระดูกสันหลังตรง เอาเท้าขวาขึ้นไปทับเท้าซ้ายในท่าของดอกบัว ท่านี้เราเรียกท่าดอกบัว เท้าขวาขึ้นไปทับเท้าซ้ายตั้งกายให้ตรง เอามือทับซ้อนกันไว้บนตัก มือขวาซ้อนลงไปบนมือซ้าย กระดูกสันหลังต้องตรง อย่าเป็นคนกระดูกสันหลังไม่ตรง ศีรษะตรง ปล่อยไหล่สบาย หัวคิ้วไม่ขมวด ยกโหนกแก้มขึ้นเล็กน้อยนะ บทธรรมวันนี้จะพูดเรื่องการยิ้มด้วย ขอให้เด็กๆตั้งใจฟังบทธรรม วันนี้จะมีบทธรรมสี่บท จะใช้ได้ตลอดชีวิตของหนูเลยนะ ใครที่กำลังเครียด ใครที่กำลังรู้สึกมันเหงาเหลือเกิน เหงากับการที่ตัวเองต้องเป็นนั่นเป็นนี่ อย่างที่คนนั้นคนนี้ต้องการ เราควรจะพึ่งตัวเองอย่างไร ขอให้เราแจ่มใสขณะที่หายใจเข้า และหายใจออกรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เรื่อยๆ กำหนดจิต อยู่กับการฟัง เหมือนอาบน้ำ เราสัมผัสได้ถึงความเย็น โดยไม่ต้องนึกจำอะไร ไม่นึกคิดที่จะต้องจำอะไร หนังสือเล่มนี้มีอยู่ทั่วไป หาซื้อได้ถ้าอยากอ่านนะลูก ไม่ต้องคิดจดจำ แต่ขอให้เพียงเช้านี้ บทธรรมนี้ทำให้เธอได้ตื่น และสัมผัสได้ถึงความเยือกเย็น เราจะใช้เวลาไม่มากนัก ประมาณสักสิบหรือยี่สิบนาที กับการใช้ชีวิตของเรา ที่จะต้องอยู่กับตัวเอง มีความเยือกเย็น อยู่ภายใน สัมผัสได้ ถึงการใช้ ลมหายใจแห่งสติ ที่พัดผ่านตัวเราอย่างอ่อนโยน ผ่อนลมหายใจออกสบายๆอย่างผ่อนคลาย ระวังกระดูกสันหลังให้ตั้งตรงไว้มันจะช่วยเราอย่างมากเลยทีเดียว มันไม่ยากกว่าที่เราคิด เพียงสังเกตอย่างอ่อนโยน เธอจะสัมผัสได้ถึงความสดชื่น ขออนุโมทนาต่อการฝึก ที่จะพึ่งตัวเองให้ได้ แล้วรู้จักเทคนิค ที่จะทำให้เรามีปัจจุบันขณะ ที่สดชื่น มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันใหม่เอี่ยมสำหรับชีวิตของเรา ขอให้ตั้งใจ
ขอมอบความรักของฉัน
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ